เอาไปเลยครับท่านผู้ชม หนทางเส้นนี้ก็ เดินลัดตรงลัดนาครับ แต่เปิ้นลาดยางอย่างดีครับท่านผู้ชม เอาไปพอกันเลยครับโอ้โหบรรยากาศ แต่ผมว่า <laughs> รถปิกอัพนี่บอกควรมาครับเพราะว่า ถ้ามานี่มาเจอกัน กลางทางนี่ลำบากแน่ครับเพราะว่า มันจะมามีติดกับรถครับอ๋อนี่เป็นกระท่อมน้อยครับ อ๋อนี่บรรยากาศมากครับโอ้โหสวยงามมากท่านผู้ชม ท่านผู้ชมที่จะ มาแอล ขี่จักรยานมาแอลตอนแรกนี่ก็ผมว่าจัดหม้อครับท่านผู้ชม เริ่มต้นตั้งแต่ เก้ามะขามนะครับบ้านบัวชัยนะครับถามว่าบ้านบัวชัยจะมีเก้ามะขามอยู่สามแยกนะลาดแถวแถวล้านค่านะครับ ถามคนมาว่าจะไปบ้านบุพลาไปเส้นใดนะครับแล้วเปิดจะบอกนะครับจะมีร้านค้าอยู่แถวต้นมะขามบ้านบัวชัยนะครับจำไว้นะครับท่านผู้ชม นี่ครับคือบรรยากาศโอ้โหงามมากครับผมมาครั้งแรกในชีวิตครับ ขณะอยู่ในเมืองน่านนะครับผมจะบอกว่าเส้นทางนี่เป็นมีเส้นทางอยู่ในแถวนี้นะครับ เป็นทางลัดที่สามารถขี่จักรยานตอนตอนแรงได้ครับโอ้โหบรรยากาศสวยๆครับ นี่ผมมาตอนเจ้านะครับประมาณเก้าโมงเจ้าครับ แต่มาแรงเนี่ยโอ้โหบรรยากาศจะดีมากครับ โอ้โหเหมาะครับเหมาะไม่พอครับว่าหนทางเส้นนี้มันจะพดไปแต่ห้องครับ นี่ก็ขออนุญาตพูดเป็นภาษาพื้นเมืองล้านนาของจังหวัดน่านนะครับ <laughs> คือมันเข้ากับบรรยากาศ <laughs> โอ้ เออตอนนี้แต่ถนนกว้างอยู่ครับ สามารถรถกับบ้าปิกอัพมาได้แต่ต้องปุ้นหัวได้นะครับโอ้โหลำบากมากครับ โอ้เหมาะครับเหมาะ ตอนนี้ก็จะมาถึงแถวๆบ้านบุพรามแล้วครับ นี่ก็จะเป็นสุสานแถวๆบ้านบุพรามน่าจะใจครับที่ได้ยิน เพื่อนๆและเจ้าบ้านเหมือนบอกนะครับ ออกมาเส้นนี่โอ้โห เอาเขาถ่ายอยู่ครับท่านผู้ชม ด้านหน้าปู๊ก็จะเป็น วัดน่าจะเป็นวัดบุพรามนะครับ โอ้บรรยากาศมากครับท่านผู้ชมนี่ตอนนี้เขาจะเข้าไป หมู่บ้านบุพรามนะครับ แต่ อ๋อ บ้านบุพรามอำเภอภูเพียงครับ จังหวัดน่านครับตอนนี้เขาก็มาถึงกันที่สามแยก แต่เดี๋ยวถ้าเลี้ยวถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไปในเมืองครับถ้าเลี้ยวขวาก็จะเข้าไป อ่าโรงพยาบาลน่านครับท่านผู้ชม เข้าไปโรงพยาบาลน่านอ่ะเดี๋ยวผมจะทายทำไปแหมกำว่าเข้าไปโรงพยาบาลน่านแต่ก่อนนะครับว่าปิดคลิปเจอนะครับว่าท่านผู้ชมจะเวลาขี่จักรยานมาจะได้หู้เส้นทางนะครับ อ่าตอนนี้ก็ ไปทางโรงพยาบาลแล้วล่ะครับ อ่า เอาไปแล้วครับ หนทางเส้นนี้ก็จะเข้าไปที่โรงพยาบาลค่ายนะครับ ตอนนี้ก็ถึงสะพานบ้านบุพรามแล้วครับสะพานห้วยนะครับ อ่าตอนนี้ก็ถึงสามแยกนะครับ สามแยกโรงพยาบาลค่ายแล้วครับอ่า น่าจะใช่นะครับสามแยกสี่แยก <laughs> เอาว่าแยกอย่างนี้นะครับน่าจะเป็นสามแยกหรือสี่แยกสี่แยกอ่าสี่แยกโรงพยาบาลค่าย อ่าด้าน ขวามือของท่านผู้ชมนี่ก็จะเป็นโรงพยาบาลน่านนะครับโรงพยาบาลน่านสองนะครับท่านผู้ชม อยู่ฝั่งแม่น้ำน่านตั้ง อำเภอภูเพียงไปนะครับนี่นะครับโรงพยาบาลน่านนะครับป้ายนี่ครับ เอ่อโรงพยาบาลชุมชนเนี่ยนะชุมชนเมืองนะครับอ่าถ้าเลี้ยว ถ้าเลี้ยวซ้ายนี่ก็จะเข้าไปโรงพยาบาลน่านใหญ่นะครับเอ่อถ้าตรงไปก็จะไปไปสันติสุขครับท่านผู้ชม อ่าเขาจะเลี้ยวนี่ครับเลี้ยวซ้ายไปตั้งโรงพยาบาลน่านโรงพยาบาลใหญ่เปิ่นครับ เดี๋ยวเขาคงจะไปตึกที่สะพานแม่น้ำน่านนะครับท่านผู้ชม อาจจะไปปิดคลิปตรงพุ่นนะครับ เพื่อจะให้ท่านผู้ชมได้รับชมว่าเส้นทางนี่น่าจะเอาไว้ปั่นจักรยานนี่ ตอนแรงๆนี่จะดีมากครับ ขอแซงเหมือนกันครับ อ่าผมขอจอดด้านหน้านี่แล้วล่ะครับ เพราะว่าไปจอดบนรถมันหลายครับ <laughs> ด้านนี้ก็จะเป็นสะพานแม่น้ำน่านครับ เอาละครับ ผมคงจะ อ่าปิดคลิปไว้ตัวนี้นะครับท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับ บ๊ายบายครับ